ณ วินาทีนี้ Squadron 102 ที่ฐานทัพอากาศโคราชกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ เครื่องบิน F-16 ที่ปกป้องน่านฟ้าอากาศไทยมาเป็นทศวรรษกำลังจะต้องเกษียณ และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของกองทัพอากาศไทยไปตลอดกาล Squadron 102 หรือที่รู้จักในนาม Royal Thai Air Force Squadron ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ด้วยภารกิจสำคัญในการปกป้องอธิปราชสิทธิ์ทางอากาศของราชอาณาจักรไทยตลอดระยะเวลากว่า 35 ปีหน่วยบินนี้ได้ปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ด้วยเครื่องบิน F-16A B Fighting Falcon ที่ได้รับจากประเทศสหรัฐอเมริกา แต่วันนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปเครื่องบิน F-16 ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยกำลังเข้าสู่วัยเกษียณอายุการใช้งานอายุการบินที่เกินกว่า 30 ปีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่เพิ่มสูงขึ้น และเทคโนโลยีที่ล้าสมัยเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ทำให้การตัดสินใจนี้กลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งทางอากาศและภาคพื้นด้วยเครื่องยนต์ General Electric F100 ที่ให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด 29,000 ปอนด์สามารถบิน ได้ด้วยความเร็วสูงสุดม็อก 2.0 และมีรัศมีการปฏิบัติการกว่า 2,000 กิโลเมตร เครื่องบินเหล่านี้ได้รับการอัปเกรดระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์หลายครั้ง แต่ก็ไม่อาจต้านทานกาลเวลาได้การเกษียณของ F-16 ไม่ใช่แค่การสูญเสียเครื่องบิน แต่เป็นการสูญเสียขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ Squadron 102 ซึ่งเคยมีเครื่องบิน F-16 จำนวน 38 ลำขณะนี้เหลือเพียง 12 ลำที่สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพสถานการณ์นี้ส่งผลต่อความพร้อมในการป้องกันน่านฟ้าอากาศไทย โดยเฉพาะในช่วงที่ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียแอร์แปซิฟิกเพิ่มสูงขึ้นกองทัพอากาศไทยได้วางแผนระยะยาวสำหรับการทดแทนเครื่องบิน F-16 โดยพิจารณาเครื่องบินรบรุ่นใหม่หลายรุ่นเช่น F-35 Lightning II จากสหรัฐอเมริกาหรือ Gripen E F จากสวีเดน แต่ข้อจำกัดด้านงบประมาณและการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้กระบวนการตัดสินใจเป็นไปอย่างช้าๆ ในขณะเดียวกันการฝึกอบรมนักบินใหม่และการพัฒนาบุคลากรทางเทคนิคก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเร่งดำเนินการช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของกองทัพอากาศไทยการขาดแคลนเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพอาจส่งผลต่อดุลยภาพอำนาจในภูมิภาคและความมั่นใจของประชาชนต่อความสามารถในการป้องกันประเทศ Squadron 102 จึงกำลังรอความช่วยเหลือ ไม่ใช่เพียงจากรัฐบาลแต่รวมถึงความเข้าใจและการสนับสนุนจากประชาชนไทยทุกคนอนาคตของ Squadron 102 และกองทัพอากาศไทยอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่เราทำในวันนี้จะกำหนดความมั่นคงของประเทศไทยในทศวรรษต่อไปอย่าลืมติดตามข่าวสารและแสดงความคิดเห็นของคุณเพราะนี่คือเรื่องของเราทุกคน